อดีตรัก แซมมี่ เคาวเวลล์ เผยสัมพันธ์พระเอกดังก่อนฝ่ายชายหนีไปแต่งเงียบ ซุ่มคบในกองไม่มีคนรู้ น้ำตานางเอก 4 พระเอกเคยจีบ แซมมี่ เหตุจบรัก 6 ปีพระเอกติสท์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้ บีบหัวใจช่วงหนักสุดกับวันที่พ่อไม่ได้เห็นนางเอกสู้ชีวิตประกวดได้รถแต่ไม่มีเงินค่าทางด่วนเติมน้ำมัน แซมมี่ เคาวเวลล์เปิดใจในวันบันเทิงทอล์กเรื่องข่าวคราวความรักที่ไม่ค่อยมีใครรู้ 15 ปีในวงการ มีพระเอกมาจีบกี่คน แซมมี่ขอตั้งสติคิดก่อนตอบว่า 3 คน ก็เป็นคนที่หลายคนรู้จัก 3 คนที่มาจีบได้เป็นแฟนไหม มี 1 คน 6 ปี เอาจริงๆ ไม่ค่อยพูด 3 คนมาจีบคนละจังหวะ ไม่ได้มาพร้อมกัน จริงๆ นอกจากนั้นก็มี พอพูดถึงหลายรุ่น อ๋อ มีอีกคนนึง นับเป็น 4 แล้ว คนที่ 4 มาแวบเดียว ค่อนข้างชัดเจนว่าจีบ เราก็คุยเป็นมารยาท เป็นพี่น้อง ดีกว่า ตอนนี้โสด พออายุเท่านี้รู้สึกไลฟ์สไตล์สำคัญ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตสำคัญมาก ต้องคล้ายกัน อยู่กันไปจนแก่เฒ่า ต้องเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องหวานโรแมนติกเหมือนตอนวัยรุ่น ช่วงคบพระเอก 6 ปีเป็นยังไง แซมมี่บอกว่า ตอนนั้นเราคบกันแบบเด็กๆ ไม่เปิดเผยด้วย แต่ก็มีโดนจับได้แวบๆนะ มีโดนถ่ายรูป เขาติดไหม ใช่ๆ ความจริงไลฟ์สไตล์ได้ แต่ความที่เราเด็ก เรายังสนุกกับการใช้ชีวิตของเราเองด้วย เป็นช่วงจังหวะด้วย ถ้าเราในวันนี้ไปเจอกับเขาตอนนั้นก็อาจจะอยู่กันได้ยาวก็ได้ แต่มันก็ผ่านมาแล้วไม่เสียดายเวลา ก็เป็นช่วงที่เรามีความสุข ท้ายที่สุดเราไม่ได้อยากมีความสุขในอนาคต เราอยากมีความสุขในปัจจุบัน มีความสุขในทุกวัน นางเอกสู้ชีวิตเคยมีรถที่ได้จากการประกวด แต่ไม่มีเงินค่าทางด่วน ต้องแคะกระปุกนับเหรียญบาท ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าทางด่วนเติมน้ำมัน ต้องประหยัดมากๆ ไม่ได้ถึงกับยากจน แต่ก็ขรุขระฝืด เราเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว ตั้งแต่เข้าวงการ ช่วงที่หนักใจสุดคือช่วงคุณพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาล ช่วงท้ายๆต้องวิ่งเข้ากองละคร ไปโรงพยาบาลอยู่อย่างนี้ ไม่ได้เข้าบ้านเลย ต้องตัดสินใจ เรื่องพ่ออาการไม่ดีขึ้น มะเร็งตับ จะให้ใส่ท่ออะไร ไม่อยากให้เขาทรมาน จะยื้อเพื่อตัวเราเอง สุดท้ายเขาต้องไปอยู่ดี เป็นการตัดสินใจที่ยากมาก เป็นช่วงชีวิตที่หนักที่สุดแล้ว นางเอกสาวน้ำตาไหลตัดสินใจไม่ยื้อ หมอให้ดริปมอร์ฟีน ให้เขาผ่อนคลาย ขึ้นกับเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน พ่ออยู่โรงพยาบาลประมาณ 2 เดือน เริ่มทำใจแล้วว่าคงจะไม่ได้กลับบ้าน ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เราไม่อยากเป็นลูกที่เห็นแก่ตัว ยื้อเขามันเป็นการสนองความต้องการของเรา ให้เขาได้อยู่ แต่อยู่แล้วนอนแบบนั้น เราตัดสินใจจากคุณภาพชีวิต เรารับรู้ได้ว่าเขายังไม่อยากไป ห้วงนาทีสุดท้าย เราเกาะขอบเตียงอยู่กับเขา ไม่อยากให้เขาเป็นห่วง เพราะเขาห่วงหนูมาก หนูให้เขาไปได้เจอแสงที่ไหนไปเลยนะ พี่สาวกับแม่เราดูแลเอง เราก็บอกเขาว่าเราไหว มาถึงวันนี้ก็ภูมิใจกับตัวเอง ย้อนไปถ้าเราทำดีกว่านี้ พัฒนาเร็วกว่านี้ ของพวกนี้เราอาจจะทำให้มันเกิดขึ้นได้เร็วกว่านี้ เราอาจจะดูแลพ่อได้ดีกว่านี้ พอเขาไปแล้วเราได้พรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่น มีรูปติดรถบัสรถไฟฟ้า แต่เขาไม่ทันได้เห็น